สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพันธมิตรทีวี วันนี้เป็นวันสุดท้ายครับ วันสุดท้ายของการทำงานเลย วันนี้เราจะปิดซีซั่น จบเคลียร์ทั้งระบบครับผมนี่ชุดสุดท้ายอัศวินครับผม กลุ่มเราคืออัศวิน นี่ครับ ปีหน้าเราจะเจอกันใหม่อีกทีเมษายนครับผมไงก็ติดตามกันไว้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันในคลิปครับ
บ้านสี่เนี่ยคือไม่รวมพวกที่มีบ้านเป็นตัวเอง
นี่คืออัศวินโจ้เดาดิ
เก็บนะ เอาไม่เป็น เวลาเอาถ้าเกิดมันตกหนักเราก็รีบเร่งนะ
นี่ครับ นี่คือชุดสุดท้ายเลย ชุดกอบกู้บริษัท
เอาไปอันเดียวก็พอ
นี่ครับ
ไม่ตายก็บุญแล้วใช่ไหม
<laughs> ท้ายก็หมดแล้ว
พอคน
ครับ ครับ อยู่กันแบบพี่น้อง มีอะไรก็ ดีไม่ดีก็ ก็บอกก็เตือนกันครับ เตือนเตือนพี่นะเตือนพี่ไม่ใช่เหรอนะครับผมนี่สุดท้ายนี่ครับ หน้าจิ๋มของเรา
ไปเอารถเอาลิฟต์ให้หน่อย
เออ นี่หัวหน้า
ขาดอันนึง
นี่หัวหน้า
มาไงมันไม่มีที่
ปากดีครับขี้บ่นไปครับผม เริ่มงานแล้วครับ นี่โดเดาดิ เดาไม่เป็น เดาเป็นในตูดเนี่ย เอาแล้วของนี่อ่ะ นี่ครับ เริ่มงานแล้วกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ทางช่องพันธมิตรทีวีครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการทำงานที่นี่ครับผมประเทศสวีเดนวันนี้เราจะมาเก็บให้กับทางบริษัท ยี่สิบ กล่องครับผม ยี่สิบ กล่อง แล้วเราก็จะปิดจ็อบของซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ครับผมนะครับผมในการเก็บราสเบอร์รี่ครับผม ยี่สิบ กล่องสุดท้ายของฤดูกาลนี้ แล้วเราก็จะแยกย้ายกันกลับบ้านเทปได้กี่ลิตรแล้วลิตรนี่ครับผมก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับผมวันนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วครับ เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างจบสิ้นกัน เราก็จะเดินทางกลับบ้านในวัน วันที่สิบตุลาคมทีมงานครับผมชุดสุดท้าย ชุดสุดท้ายก็เหลือประมาณสิบกว่าคนครับผมนี่ครับผมเก็บราสเบอร์รี่มาลงที่ ห้องเย็นครับนี่ครับผมรอดชีวิต นี่ครับนี่ก็เป็นเถ้าแก่เราครับ